มื้อนี้มาซอยจุคาเขียงนะคะอยู่อุดรธานีนี่นะโรงเรียนสามพร้าวเลยจ้าโอ้ยเนื้อสดๆงามๆเบิ่งแน่พุ่นน่ะ จุคาเขียง แต่งตัวสวยมาซอยจุคาเคียงจ้าอะซอยไว้เฮ็ดแจ่วก่อนข้าวคั่วบักพริกใส่เข้าไปค่ะพริกใส่บ่ยากบ่ยากใส่นี่ผงชูรสสำคัญ น้ำปลาจ้าใส่เข้าไปเลย เอ้าแม่ค้ามีดีงัวบ่
บ่จ้าบ่มีจ้า
เอาเจ้าบ่มีดีใส่เลยสันบ่เดี๋ยวนี้
บ่จ้าได้ยินเพิ่นว่าบีไอ้หม่ำแซ่บแซ่บหมดเด้ออยู่เซเว่นใกล้ๆก็มีนะจ้า
เอาดีเซนี่บ่อยู่เซเว่นนี่บ่
จ้า
เอาดีไอ้มัมบ่
จ้า
เอาข่อยสิไปซื้อซะนะโอ้ยดีก็บ่มีใส่เนาะจะแม่นเนาะเดี๋ยวไปหาซื้อเบิ่งในเซเว่นคือความแม่ค้าว่าอ้าวนี่เด้นี่เด้นี่เด้เอายี่สิบห้าบาทหนึ่งสองห้าบาทหนึ่งนี่ไปเอาได้มาล่ะดีงัวเขาบอกว่าของไอ้หม่ำแซ่บแซ่บว่าซั่นแม่ค้าบอกเองแน่นี่ค่ะเพิ่นว่าแซ่บว่าซั่นเอาลองเบิ่งดูเอามาถ่ายใกล้ๆเบิ่งดูมันเป็นจังไดนี่เขาคือว่าแซ่บแท้คืออั่นแม่ค้าว่าคือจังดีแท้นี่ล่ะว่าซั่นเออเทง่ายเนาะโอ้ยสีสีคือน้ำดีแท้อีหลีค่ะแบบนี้เลยคนๆเลยเอาดมมึงดูโอ้มันมีกินน้ำปลาเด้ออ้าวคือดีแท้อีหลีใส่เข้าไปสิขมอำลำบ่จุเบิ่งดูแม่นความแม่ค้าว่าอีหลีขมอำลำดีค่ะขนาดเราก็เฮ็ดดีเนาะไอ้หม่ำเนาะเอาตับดูตับจักบาทดีเขาล่ะเป็นคือดีอันเป็นฟิวดีแท้เลยนะค่ะเป็นฟิวดีแท้เลยตับซื้อหยังจ้า
เนี่ยลาบด้วยนะ
ฟ้าววะค่ะซอยจุน้ำกันวะแซ่บแซ่บแหมอืม เสียดีว่าไอ้หม่ำแซ่บแซ่บเข้าไปซื้อมาบางหัน เป็นคือฟิลดีแท้นี่ล่ะ บ่บ่ได้ยากเลยแค่เทแค่นั้นง่ายๆบ่ต้องแบบ บีบ ให้มันอ่า ปวดแขน อืม ผมดี ครับ เข้มข้นดีดีค่ะ บ่ต้องอันเอา สามสิบกีบด้วยนี่ แม่ค่ะแซ่บแซ่บคือความเจ้าวาอีหลีเจ้ามาจิ้มเบิ่งดูนี่คือแซ่บแท้ มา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 ซอยจุน้ำกันจักบาทดูนี่ เอาล่ะคือความเจ้าวาเนาะล่ะคือฟิวอันดีแท้คักๆเนาะอันไอ้หม่ำน่ะเศร้าหาบาทหนึงถือถือเบิ่งดูล่ะ
เอาว่าคือขายถือแค่
ไก่ยังว่า
ป๊าด
แสดงว่าเจ้าอัน เห็นเพิ่นกินแล้วเพิ่นว่ามันแซ่บแม่นบ่นี่
แม่นจ้าแต่ยิ่งเขาเจ้าเอาหลายคนอยู่
อืม แซ่บอีหลีข้นดีดีเป็นน้ำเข้มข้นดีดี พอซื้อตายว่าซะ
มันบ่เหม็นน้ำปลาตัวนี้
อืมบ่เหม็นน้ำปลาบ่คาวพร้อมเนาะ
แม่นจ้า
ว่าแม่นอัน ว่าแม่นปาดออกจากโคพก
มันบีแท้บีแท้ๆเลยนะ
แม่นคือจังปาดออกจากโคกใหม่ๆนี่เนาะพกนี่นะพกดีหั่นนะ
แม่น
สีคือคัก ยั่วคักหลาย
ผมกำลัง
มาจ้ามา
ผมก็ลืมบอก
ใส่จุน้ำกันจะข้ามบอ มาซิมน้ำแน่โอ้ย
เอาเลยครับขอบคุณหลายๆครับ
บ่ต้องอายดอกเด้อ <laughs> อย่าเขินเถอะอืม
ธรรมดาอย่างคนผู้งาม
หักเอาจะความดู ขนาดแม่ค่ะขายเนื้อยังการันตีว่าแซ่บคือดีพกพก คือพกดีแท้
มัน
คักเนาะ
แม่นว่ามีน้ำปลา
หาซื้อง่ายในเซเว่นง่ายๆนึงอ่ะเซเว่นใกล้ๆนึงเนี่ย
มันแซ่บเลย
เอาจะข้ามอีกจะข้ามแน่ไหมค่ะ หยั่วแห้ง อ๋อ อืม มาเบิงมาเบิงสีดีโลด เบิงความเข้มข้นของเขาคุณน่ะ ผมอำลำดีดี สีนี่ต้องแบบนี้เลยค่ะนี่ แบบนี้สมแม่ค่ะว่าอีหลี คักอีหลีเบิ่งแน่คุณน่ะ ยั่วแห้ง คุณน่ะ คุณน่ะ เอาจัก ตับอีกจักตอนดูคือคักแท้ แซ่บ น่าลองต้องลอง ซื้อง่ายๆที่เซเว่นเท่านั้นนะคะ อันนี้กับแม่ค่ะแนะนำได้หนิแม่ค่ะเคียงเนื้อแนะนำ สายเนื้อนี่ต้องลองเลยว่า มันเลิศอีหลี บ่ต้องไปซิดซิดซิดให้มันปวดแขนเทโจกลงไปเลยค่ะ จะคำดู ไปหาลองอยู่เซเว่น ผู้บ่าว แถมดีกว่านึง บอลอนี่บ่แถมแล้วเนี่ย เอาไปลองเบิ่งเด้อค่ะของไอ้หม่ำแซ่บแซ่บ อืม เอ้า ไอ้หม่ำเท่านั้นเจ้าคือเฮ็ดแซ่บแท้ไอ้หม่ำเลิศแห้งค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะที่เซเว่นหาซื้อง่ายๆที่เซเว่นค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ